แย่จริงๆเลยอ่ะ นี่เราจะต้องอพยพไปอยู่ที่อื่นจริงๆเหรอเนี่ย อยู่เป็นที่มาตั้งนาน ไม่เคยคิดเลยว่าจะต้องย้ายบ้านน่ะ
อย่ามัวพูดมากอยู่เลยนะเจ้ากุ้ง รีบเก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋าเถอะนะจะได้รีบไป เดี๋ยวเจ้างูอันธพาลมามาจับเราอะกินก็หนีไม่ทันกันพอดีหรอก เสร็จหรือยังล่ะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว โอ้ยเร่งอยู่ได้ ฉันก็ไม่อยากจะเป็นอาหารของเจ้างูเกเรหรอกนะ เอ้า แล้วนี่เจ้าเต่าล่ะ เก็บของเสร็จหรือยัง จะได้ไปพร้อมๆกันไงล่ะ
ฉันไม่ไปไหนทั้งนั้นแหละ ฉันจะอยู่ที่นี่ เพราะที่นี่คือบ้านของฉัน
เธอว่าไงนะ
เธอว่าไงนะ
ฉันบอกว่าฉันจะไม่ย้ายหนีไปไหน
เธอบ้าไปแล้วหรือไงอ่ะ ตัวเธอเล็กแค่เนี้ยจะไปสู้กับเจ้างูจอมเกเรมันได้ยังไงกันล่ะ รีบหนีไปกับพวกเราดีกว่า
ฉันมีวิธีก็แล้วกันนะ พวกเธอไปเถอะไม่ต้องห่วงฉันหรอก
Family Kids Tales ครอบครัว นิทานเด็ก เจ้าตัวเล็ก